ได้ ที่คุณแม่เลือกนะคะ เลือกว่าให้คุณแม่ให้น้องๆทั้ง3คนมาเรียนที่นี่นะคะ เหตุผลแรกก็คือโรงเรียนเนี่ยใกล้บ้านค่ะ โรงเรียนใกล้บ้านแล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ แล้วก็ทำเลของโรงเรียนเนี่ยสะดวก แล้วก็เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณแม่เลือกนะคะ ก็คือขนาดของโรงเรียนค่ะ เพราะว่าขนาดของโรงเรียนเนี่ยมันมีปัจจัยต่อแต่ในการสอนแล้วก็ในการสื่อสารหรือว่าความใส่ใจของคุณครูคุณแม่ก็เลยมองในจุดนี้ด้วยพอด้วยความที่โรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดกระทัดรัดนะคะ ก็เลยทำให้คุณครูเนี่ยกับน้องเนี่ยเข้าถึงกันได้ แล้วคุณครูกับคุณแม่ก็สามารถเข้าถึงกันได้ง่าย สื่อสารติดต่อหรือว่าสามารถจะเชื่อมโยงแจ้งงานแจ้งข่าวสารหรืออะไรเงี้ยได้สะดวกแล้วก็ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็น้องก็ได้รับความใส่ใจจากคุณครูมากพอสมควร เนื่องด้วยพอเป็นโรงเรียนขนาดกระทัดรัดคุณครูกับนักเรียนก็จะมีจำนวนที่ balance กันคุณแม่ก็เลยเลือกเป็นเหตุผลที่โรงเรียนนี้ ความใส่ใจที่ได้รับจากคุณครูเลยนะคะ ก็คือเรื่องอาการเจ็บป่วยต่างๆ หรือว่าสิ่งของที่น้องไม่ได้เอามา หรือว่าขาดตกบกพร่องหรืออะไรเงี้ย คุณแม่ก็สามารถนำตามกลับมาให้ได้ หรือว่านำมาเสริมให้ได้เนื่องจากโรงเรียนใกล้บ้าน แล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยเป็นสำคัญ ถ้าเกิดว่าคุณครูเช็คแล้วว่าวันนี้น้องไม่สบาย น้องเริ่มมีน้ำมูก หรือว่าน้องอาการไม่ค่อยดี คุณครูก็จะรีบโทรแจ้งผู้ปกครองทันทีให้มาดูอาการน้องหรือว่ามารับน้องกลับหาคุณหมอต่อนี่ก็คือเป็นสิ่งที่คุณแม่ประทับใจ แล้วก็เลือกตรงนี้ เพราะว่าเราสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ พอมัน ด้วยขนาดโรงเรียนที่กระทัดรัดเราก็สามารถคุยกันได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็เลยเลือกตรงนี้ และในส่วนของการเรียนการสอน คุณแม่ก็เลยเลือก เพราะว่ามันมีทั้งสองภาษาด้วย แล้วก็มีแบบทั่วไปด้วย ซึ่งน้องๆทั้ง3คนก็เรียนในแผนกของสองภาษา ซึ่งก็ทำให้เห็นชัดเจนเลยว่า น้องๆเนี่ยดีขึ้นในเรื่องสองภาษา แล้วก็มีครูต่างชาติจำนวนมากพอสมควร คุณแม่ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ ในเรื่องความเปลี่ยนแปลงนะคะ เห็นพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มีลูกๆ3คนเนี่ยความถนัดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน อย่างน้องคนโตเนี่ยก็จะชอบในเรื่องทางศิลปะ เราก็จะมีคุณครูศิลปะโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีคลาสของศิลปะในเรื่องในการสอนพิเศษในตอนเย็นด้วย ส่วนน้องอีกคนก็จะชอบดนตรี เขาก็จะมีเป็นวิชาดนตรีหรือว่าเสริมเป็นเมโลเดียนในวิชา แล้วก็มีตอนเย็นให้เลือกอีกต่างหากในเรื่องการสอนพิเศษ ซึ่งมันก็ทำให้เราให้ประทับใจตรงนี้ เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนก็จะมีความชอบไม่เหมือนกัน ลูกๆก็ชอบไม่เหมือนกัน แล้วทำให้เรามีตัวเลือกที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิชาการ ดนตรี กีฬา หรือว่าศิลปะ คือตรงนี้ตอบโจทย์ทางครอบครัวของเราได้หมดเลยเพราะว่าพอลูกๆมีนิสัยไม่เหมือนกันเราก็สามารถที่จะอยู่ในจุดเดียวกันแต่เลือกแยกออกไปทางแต่ละสาขาแล้วแต่ความชอบของเขาได้อย่างเงี้ยค่ะส่วนในเรื่องระเบียบวินัยกลับไปบ้านเนี่ยลูกๆก็ทำให้มีระเบียบวินัยมากขึ้นแล้วก็จำสิ่งที่คุณครูสอน สังคมแวดล้อมในโรงเรียนในห้องหรืออะไรเงี้ยนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านเช่น เรื่องทานข้าวกล่องเป็นโต๊ะประจำสัปดาห์แล้วก็คุณครูให้ล้างจานคุณครูให้ล้างถ่ายคลิปเขาก็จะรีบตื่นเต้นที่จะต้อง รีบถ่ายคลิป การล้างจานเพราะการล้างกล่องข้าวของเขาเนี่ยส่งคุณครูหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการทำ flip class ต่างๆเขาก็จะกระตือรือร้นเพื่อจะรีบส่งให้มันทันเพื่อนๆทันคุณครู แข่งกันว่าใครส่งเร็วที่สุดใครส่งไวที่สุดใครส่งก่อนรีบอัดรีบอะไรทันทีส่วนการบ้านก็คือเหมาะสมกับวัยของเขาแล้วก็ไม่ได้มากจนเกินไปที่ทำให้แบบงานล้นมือของผู้ปกครองหรือว่างานล้นมือของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดีต่อผู้ปกครองด้วยแล้วก็ดีต่อเด็กๆด้วยที่แบบ มันมีจุดทั้งกิจกรรมจุดทั้งวิชาการแล้วก็จุดทั้งความชอบให้เด็กๆได้เลือกของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่เห็นพัฒนาการของลูกๆ ถ้าความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนก็คือประทับใจทั้ง คุณครูสถานที่แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยมีการอัปเดตตลอดแล้วก็มีการสื่อสารที่ดี มีการอัปเดตทั้งหน้าเพจหน้า Facebook ต่างๆมีการชี้แจงผู้ปกครองตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะในกลุ่ม LINE ของแต่ละระดับชั้นแต่ละห้องเนี่ยคุณครูประจำชั้นก็คอยจะอัปเดตตลอดทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั้งใน LINE กลุ่ม นี่ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจเพราะว่าการสื่อสารมันเป็นสิ่งสำคัญระหว่างผู้ปกครองแล้วก็คุณครู ที่จะทำให้เด็กเนี่ยได้รับผลที่มันดีที่สุด นะคะแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือความใส่ใจของคุณครูแทบจะทุกท่านเลยเพราะแม้ว่าลูกๆจะไม่ได้เรียนกับคุณครูท่านนั้นหรือยังไม่ได้เรียนอยู่ในระดับชั้นนั้นแต่ว่าลูกๆก็ได้รับความใส่ใจจากคุณครูบริเวณโดยรอบเป็นอย่างดีทั้งความปลอดภัยแล้วก็กิจกรรมต่างๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมOpen House ที่เราได้มาพบปะคุณครูพบปะผู้ปกครองท่านอื่นแล้วก็ดูการจำลองการสอนของลูกๆว่าเพราะว่าเราไม่สามารถเห็นได้ในทุกวันแต่ว่าคุณครูก็จะยกคลาสจำลองมาให้เราดูว่าในแต่ละวันลูกๆเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าเรียนอะไรบ้างและพัฒนาการของลูกเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมีผลงานต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ชมกัน